อีกฝ่ายมาโชว์บนเครื่อง
ต่อ
ติดคอพี่เปล่าข้อดี
เอาเขียน
สามารถควบคุมของไอ้เหี้ย
ยกเขียนสลิปมาเขียนสลิปมา
มันติดคอพี่เปล่าเลยวะ
เขียนสลิปมา
อะไรครับคนนั้นเนี่ย
เฮ้ยมาเขียน I เท่ากับ V ส่วน R ให้กูหน่อย I เท่ากับเอาแบบสามมิติอย่างเงี้ย
เป็นคอไหมผมหรือเปล่าร้องนี่เลยหรือเปล่า
I เท่ากับ V ส่วน R
จากปากช่องมาเจ้าเลย สูง
มือตาใหญ่
ร้องได้ไหมร้องได้ไหม
จากปากช่อง
เมื่อกี้ฟังร้องเพลงก็ดู Thailand Got Talent นี่
จะลืมสัญญา
ไอ้เหี้ยไฟดูด
สองเราสายัน
จากปากช่องมา เจ้าลืม
ลงมือกันอย่างเดียวแหละ
สองเราเมื่อสายัน
เป้าก่อนนะ
อะไรนะ
ฉันเก่งนี้ เฮ้ยพอทางนี้ยากไม่ได้หันมาสวัสดีครับผมเป้าสายสัญญา
จากปาก
เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีผมเป้า รักผมน้อยๆแต่รักผมนานๆ
นี่แหละ สวัสดีครับนี่คือเบื้องหลังครับของฉาก MV ของเรานะครับผม
ดำมันด
ด
เอาใหม่เอาด้าน
ดำป่ะ
ด้านข้อถ่ายข้างหลังก็ได้
ยกกี่โมงวะยกกี่โมงวะโชว์ลองยืนตรงนี้
ความสูงนะครับ แต่โอ้โหดูทำนะ ดูบอสโอ้โหต่างกันลิบลับเลย ช่างมันเถอะ ภาพแม่งชัดดี ท็อป
ไม่ต้องถ่ายไกลมากก็ไม่เห็นตามเนี่ย ถ่ายจากฉากนี้
ถ่ายเป็นเบื้องหลังเฉย
ถ่ายไกลมากเดี๋ยวเขาไม่เห็นเป็นน็อต
รอนาฬิกาไม่ข้าจงใจให้เองถ่ายแล้ว
ไม่เอาเธอไป
จริงๆข้า
เธอไป เธอไปไม่ได้ประมาณนั่นแหละเราไม่ต้องซูมเลย
ไม่จริงๆข้าต้องถ่ายอย่างนี้ถ่ายอย่างนี้
ต้องถ่ายข้าตอนลุกดิเพราะมัน
เองต้องนอนตรงกลาง
ทำไมอ่ะ
จริงๆเอง
ไม่เพราะข้าลุกแล้วบอกไอ้นี่มันจะไม่เห็นไอ้นี่
ต้องนอนตรงกลาง ต้องนอนกลางเพราะว่าภาพมันไอ้นั่นไงเห็นทางนี้แล้วมันไม่ครบ
แล้วมันก็ตาย
กระต่ายกอดไว้
กอดไงอ่ะ
กอดอย่างนี้
โอ้โหหาตู้อื่นไม่ได้เหรอพี่
ไม่ MV ผมเน้นความฮาครับ
นี่เหรอ
ไม่ใช่กอดอย่างนั้น เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
นี่เหรอ
เอ้ยบิ๊กถือกล้อง ถือเบาๆนี่อย่างนี้
อ๋อใส่อย่างนี้อ๋อ
เฮ้ย
เด็กอนุบาลอ่ะ
โอเคโอเค
ห้องพีดังกว่าไม่ใช่
ห้องผมใช้มือถือเป็นนาฬิกาปลุกไง โอเคโอเคพอ
เทเฉย
เดี๋ยว เฮียใส่แล้ว กูขอดู เฮียใส่แล้ว
แม่งเอ้ย
There's one they fear. In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
ไม่มีน้ำ
There's one they fear. In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.